ตุ๊กแกไม่มันกินทุกมือเลยค่ะแล้วมันเป็นตุ๊กแกจิ้งจก
โอ้
ว่าสิ
รวย
มื้อนี้ว่าสิกายมาจะซื้อนะครับพี่น้องพูดแล้วครับอุ้ยซื้อ
รวย รวยมี
ซื้อน้องรวยนะครับ
รวยรวยรวย
ซื้อซื้อน้องรวยน้องรวย
รวยใครมาบ้านรวย
โอ้ย อันนี้นี่
ไทยลงกระเป๋ามังกรก็
เอา โอ้ยปลาอย่างเนาะนี่
อันนี้ปลาอุ้ยมันหลายตัวไหมค่ะ
เอา โอ้ยแซ่บอยู่บ่นี่
กลางหลายวะ
นี่
ตอนแรกเอามาน่ะตัวเล็กนิดเดียวเลยตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะเล็กนิดเดียวเองนะรวยรวยรวยออกกล้องหน่อยลูกรวยออกกล้องหน่อย
เป็นแต่ก้างหลายแท้ โอ้รวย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  ตัวละอันนี้ปลามังกรเนาะ
ค่ะปลามังกรค่ะตอนแรกเอามาตัวนิดเดียวมาอยู่โควิด
ตัวตัวละจักบาทตัวละจักบาทครับนี่ปลามังกรนี่
ใหญ่กว่า บ่รู้เลยค่ะบ่ซื้อ
อันนี้แม่นบ่พวกเสี่ยวสิไปลงอัน
ไม่ค่ะเอาไป
สวน
บ่เลี้ยวเนาะ
ลงปากคำแล้วฝากเขาไว้
ไปคาบแล้วเนาะ
อืม
ฝากเขาไว้จนปลาใหญ่เนาะ
อันนี้คือคือปลามัดเนี่ย
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
เอ้า
ทอง
โอ้ อ้วนอ่ะ
ทอง
โอ
ทอง้
ทองทองทอง
จักหน่อยตู้สิแคบไปเลย
เนี่ย
กินหลาย
อืม
ตะกี้บ่เคยคิดจะเลี้ยงเลยค่ะโควิดบ่มีอย่างเห็นไหมค่ะ
อืม
ออกไปใช้กับบ่ได้วันนี้
หาแนว ดีเว้ย
เอากินน้ำบ่คะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำให้กิน
อ๋อบ่เป็นหยังจ้ะ
อันสิไปแวะในห้างสิงห์คราวหนึ่ง
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
เออ
รวยรวยใครมานี่รวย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 
รวยรวยรวย โอ้ยหูจักความอีกเนาะพุ่นน่ะ โอ้ย
เลยได้เลี้ยงปลาวันนี้ มือว่างไปพังโคนไอ้โจละกลับมาก่อน
อืม
บอกไอ้โจเอานอนเห็นปลากินได้เด้อแล้วก็ว่าเป็นตัวน้อยๆนอนตัวเดียวก็ไปเนี่ย
เอา เอากินนอนบ่
โจย่านนอน
ค่ะ
นะ
อยู่
นอนนอนนก
อ๋อ
นอนนก
โอ้คุณผู้ชมครับมาดูมาดูตัวอย่างอาอาหารปลานะครับ
อาหารปลานอนนกก็เลี้ยงได้ค่ะ
โจย่านนอนอยู่
นี่เลยนะครับ
แมนไอ้โจพยานนอนอุ้ยผมก็ยักษ์แยง
อันนี้นอนก็เลี้ยงนะ
เปิดได้ค่ะเปิดได้ค่ะ
อ่าเปิดให้ผมมือ
เป็นอาหารปลานะคะ
อ๋อคือเป็นแต่มันแท้แซ่บแซ่บดีแท้คือจังดักแด้เนี่ยเนาะ
เขาต้องอยู่อย่าง
อื
คือม่อนจ้ะเนาะ
นี้
มอืมม่อน
ขีดละลอยผมได้ค่ะนี่เพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยงเอง
โอ้วะ อืม
ให้มันออกเอาให้มันกินในนั่นบ่ไหวจิ้งจิ้งหรีดได้เนาะ
อืม ป้อนให้มันเบิ่งจักตัวเนี่ย ป้อน
บ่กล้าจับว่ะ
เฮ้ย เอา เอาผู้ใดเกียร์สนามนี้มันบ่มีใครอยู่
ไอ้โจ้ค่ะ
อุ้ยเบิ่งเอามาเบิ่งเปิดออก
เฮ้ยครูโชคอากาศเจ้า
เปิดออกเปิดออกสิ เอา เดี๋ยวเราจะเกียร์เกียร์มันให้เบิ่งนะครับ มันก็เป็นแต่ย่านนี่ดีเนาะเบิ่งเนี่ย
ใส่ใจเราเนี่ย
ใส่ใส่เนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะในนี้ค่ะในนี้ค่ะ
ฮะ อ๋อฮะนี่นี่
รวยกินข้าว
รวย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 
เดี๋ยว เดี๋ยวการให้อาหารปลาที่ที่ไม่ธรรมดานะคะพี่น้อง
เอาละ เอา
เปิดไฟตั้งใจเลยเนาะ
เอารวยรวยรวยนะครับอาซออาซอบังเอิญมิวสิกนะครับ
รวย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 
กำลังจะป้อนปลานะครับ เกียร์ปลาครับนี่ครับเอาลงปึ้งลงไปแล้ว กินมานี่ เอามันมาเห็นบ่ เอานี่นี่ เอานั่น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  นั่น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 
แสดงว่ามันอิ่มแล้วหรือเปล่า
อืมนี่นี่นี่
ฟ้าหน่อยตอนเล็บ
เออปลาหน่อยตอนมันแสดงว่ามันไม่เห็น
ไปแล้วได้ไปแล้วได้ไปแล้วครับได้ไปแล้วครับ
มันบ่เห็นมันบ่เห็น
เดี๋ยวมันก็ไปเอาคือเขาแล้วมันเห็น รวยอยู่ทางนู้นรวย
อ้าว
มันแย่งกัน แสดงว่ามันอิ่มแล้วมันหิวแล้ว
อันนี้ปลานั่นชักเกอร์ตัวนี้
ค่ะปลาดู
โอ้โห
ฮึ่ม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 
นี่คือ ปลานำโชคนำชัยของบ้านบังเอิญมิวสิกครับ นี่ครับ เจ้ารวยเจ้ารวย เดี๋ยวอีกประมาณอีกจักสองสามเดือนมาเบิ่งเต็มตู้แล้วครับบัดนี้
เอ้ย
ไอ้เฮ้ย อุ้ยไทยว่าทันซ้ำ โอ้ย
ยำกอก
โอ้ย
วันนี้อาจารย์โชคไปให้อาหารรวยนะคะ
สาธุ
ป่ามันที่บ่ได้
อ้าวขอบคุณมากน้องรวยนี่นะครับ
บ่กินข้าวแลงน้ำกันมั้งค่ะ
มันจะเป็น